ทุกคนคนโกเขาไปงานแต่งงานรีซอร์ ดูเขาถือช่อดอกไม้ไปด้วยนะจ๊ะ เป็นช่อดอกไม้ของไปไปโอดิโอหรือร่วมแหละไหม น่าจะร่วมเป็นตัวแทนจ้า ดูความเป็นตัวแทนยินดีกับพี่รีซอร์อืมไปไปโอดิโอไปธุระ จ้าไปไปโอดิโอเขาไปส่งแม่นะทุกคน เลยฝากช่อดอกไม้มา แสดงความยินดีกับพี่ๆทั้งสองแฮชแท็ก ออกงานคนเดียวก็จะดูเขินๆหน่อยครับ อืม เขิน ออกงานคนเดียวเขิน เขินทำไม เขินทำไมก่อนพ่อ ไม่เห็นต้องเขินเลย น่ารักออก เอ็นดู หล่อเชียว number one นะ สีเขียวเป็นสีนำโชค ใส่สีเขียวข้างในจ้า ใส่สีเขียวข้างใน แล้วใดๆอะไรทุกไหมทุกคนบุ๋มชอบ ที่คุยกับแม่ แม่คนหนึ่งที่แก แกทำข้าวให้กินอยู่ที่โรงแรมอะ แล้วแก จะไปอยากไปดูคอนเสิร์ตอะแต่แกไม่มีเงินอะ เขาจะให้ไปด้วย คนโก้อยากให้ไป เดี๋ยวให้ไปจัดการให้ คืออะไรก่อน ไม่มีเงินเหรอ ให้ปายเป็นคนจ่ายให้จ้า ค่าบัตรหน้างาน โอ้ตายแล้วพ่อคุณ พ่อคุณไม่มีเงิน อืม ให้ไปปายจัดการให้ จ้า ใดๆแล้วตอนเขาจับแขนไปปายทุกคนไม่จับที่แขนนะ จับเข้าไปในเสื้อ เอ็นดู โอ้ย จับผิดแล้วหนึ่งบุ๋มเนี่ย อืม น่ารัก
นะ
เสียยัง
เห็นแม่แล้วนางนี่แม่แล้วเฮ็ดกับข้าวให้ซุ่มผู้เฮากินอยู่ในโรงแรมนี่
เออ เออ
ตอนเช้าเราไปเบิ้งก็เลยถามว่าแม่
เออ
แม่สิไปสิไปงานตอนไหนแม่ไม่ได้ไปแม่ผมมีเงินเขาดอกว่าซั่น
เอา
ก็เลยบอกว่าแม่บ่ยากหรอกนับคนมาโลดเท่าไหร่เดี๋ยวบอกไปไปจัดการให้
เอาลูกพ่อเนี่ยพ่อมากันสี่ ผัวเนี่ยผัวเนี่ย
เอาไปอีกคนนึงที่ไปไหน
เฮ้ย เสียไหมเจ้าว่าเสีย
เนี่ย
ไม่ใจบนผัวหรอกว่าตัวคนนอกครอบครัว
อย่า
โอ้ย
จะคนจะคน
ถูกละ
สี่คนสี่คนไปแค่วะไปแค่วะไอ้น้ำบ่ดิ ไอ้หมอนี่บ่ได้ติดตาม
บอกเป็นผู้ที่หาบ่ดิ
สี่คน สี่คนยางไปหนางานเลยบอกว่า มาแม่อยู่โรงแรม
ทำอาหาร
ไปทำอาหารให้ลูกไปลูกไปบอกว่าคิดเงินกับลูกไป ไปเลยเดี๋ยวบอกคนไป
ไม่ไม่ไม่ เขาไปไปคนเดียว คิดเงินกับ นุกธนดลครับ เออ สี่คนสี่คนที่
เดี๋ยว
เมื่อกี้ใครไปดูแม่ไว้นะครับ
ไปไม่ได้
บิวนุ๊กบิวบอกว่าของไป
เออให้ไปจัดการให้
ไปจัดการให้อยู่สัน
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้ไปเคลียร์ให้ทั้งหมดเลย
มีหลักฐานเลย
สี่คนวันนี้คนละ
พันสอง
คนละพันสองสี่คนนะ
สี่พันแปด
กัน
สี่พันแปด
ยังไงก็ยากหรอกใจดี
ใจดีน้องปายก็ไป
ไปใจดีมาก
นุ๊กด้วยไปด้วยด้วยไปนุ๊กด้วยไปด้วยสองคนให้ไป
นี่เสียเด็กไปสิ
เขามีเด็กเด็ก
โอเคโอเคโอเคเจอกันที่งานครับผมเจอกันที่งาน
ด้วย
เอาโอเคนะ
โอเค
ประมาณ
แค่แค่สอง
สี่ทุ่มก็ได้ครับ
โอ้แม่งห้องห้องถอดแล้วงานมัน
แล้วเราเดินไปหน้างานบอกว่าบอกว่าเอ่อลูกไปลูกไปซื้อบัตรให้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกผู้จัดให้
ได้
โอเคนะเอาอ่ะกลับมา
กูอะไรมันเราซ่อนเลยเนาะ
เอาไม่เป็นเนี่ย
ดูเลยนะ ฮะ